เดอะเป้า รุด กำแพงแสนแถลงผลการดำเนินคดี ออกหมายจับสาวแสบหลอกลงทุนจน พีดีกองประกวด สูญเงิน รมควันฆ่าตัวตาย
ผู้การก็จะสอบปากคำ ใช้เลยเนี่ยเราไม่ใช้ดีนะเราตายไปไม่ทัน คือทีนี้ คือ เราเปลี่ยนเราสามารถเปลี่ยนก็ลง เราก็เลย ทำ
แล้วก็วนไปกลับ
สื่อมวลชนนะครับกรณีที่มีเป็นภาพข่าวนะครับกรณีมีการโอนเงินนะครับซื้อขายสินค้าทางโซเชียลมีการหลอกลวงกันแล้วก็ทางผู้เสียหายเนี่ยได้เกิดความเครียดความทุกข์แล้วก็ถึงกับขั้นฆ่าตัวตายนะครับทางตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมก็ไม่ได้ นิ่งนอนใจนะครับทางรองสืบนะครับทางรองบิ๊กนะครับทางผู้กำกับหนุ่มแล้วก็ทาง ผู้กำกับหนุ่มปิโยรสนะครับแล้วก็ทางผู้กำกับกำแพงแสนนะครับได้ร่วมกันนะครับสืบสวนจับกุมตัวสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหานะครับได้นะครับในส่วนการดำเนินคดีอะไรต่างๆในรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทางผู้กำกับสืบนะครับทางท่านรองบิ๊กแล้วก็ทางผู้กำกับปราโมทเนี่ยนะครับเป็นคนแถลงในรายละเอียดนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวมีชาร์ตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะกำหนดไว้มีรายละเอียดต่างๆให้สื่อมวลชนทราบนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ครับไป ที่มาที่ไปความคืบหน้าจนได้ตัวผู้ต้องหาจนออกหมายจับอะไรต่างๆเนี่ยมันไปไงมาไงและเหตุเกิดกี่ท้องที่ครับเนี่ย
คือ ครับผมเรียนสื่อมวลชนนะครับ เคสเนี้ย พอตอนหลังจากผู้เสียหายเขามาแจ้งเราเนี่ย คือเขามาด้วยความรัดทนนะครับเรารู้อยู่เข้าใจอยู่แต่ว่า เหมือนกับว่าเขา อยากจะได้เรื่องตังค์ เราก็พยายามอายัดบัญชีให้ทำให้แต่มันไม่เหลือแต่เราก็รีบดำเนินการให้จน มาทราบข่าวอีกทีว่าเขาฆ่าตัวตายในรถโดยการรมควัน เราก็สลดใจนะครับก็เสียใจกับน้องเขาแต่ว่าทางงานเราเนี่ยเราก็เร่งรีบในการดำเนินการคือ เร่งรีบออกหมายจับ เพราะว่าการโอนเงินเนี่ยมันมีเส้นทางการเงินอยู่ จนสืบทราบรู้ตัวว่า ทาง ผู้ต้องหาเนี่ย เป็นผู้ที่กระทำความผิดจริงแล้วก็มีการแจ้งความว่าหลายท้องที่อย่างเช่นอำเภอแว้งเนี่ย3ท้องที่ไอ้3คดีสุทธิสารอีก1คดีแล้วก็บางบัวทองอีก1เรื่อง
ครับ
ซึ่งยังอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่แต่ของเราเนี่ยเราดำเนินการจนได้หมายจับมา
ครับเขาเป็นพฤติกรรมเนี่ยเขาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าเป็นการกระทำความผิดส่วนตัวจงใจหลอกลวงชาวบ้านทั่วไป
คือในบัญชีเนี่ยนะที่เราดูเนี่ยคือเขามีการโพสต์เพื่อร่วมลงทุน
อืม
แล้วเราสอบผู้เสียหายก็เป็นการร่วมลงทุนในการ ลงทุน เหมือนกับเป็นฝากเงินให้ได้เงินได้ดอกเบี้ยกู้
อืม
ครั้งแรกใน 25,000 เนี่ยคือเหมือนกับดอกเบี้ย และครั้งหลังเนี่ยเหมือนกับเป็นการซื้อทองเพื่อค้ำประกันเงินฝากนั้นอีก 24,000 ลักษณะเนี้ยคือเฟซเนี่ยมันออกเป็นเฟซสาธารณะ
อืม
ก็เลยเราเลยเห็นว่ามันมีอีกหลายคนที่ เสียหายด้วยนะมาแจ้งความ
ของกำแพงแสนเองได้จับกุมผู้ต้องหาได้เนี่ย ประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้เสียหายรายอื่นไหมถ้าเกิดว่าที่เคยโดนบุคคลผู้นี้เคยหลอกลวงไว้เนี่ยก็ให้เข้าแจ้งความอะไรต่างๆเหตุเกิดที่ไหนอะไรยังไงก็ฝากเพิ่มเติมได้ไหม
เราลงกระดานข่าวไปแล้วครับของจังหวัดนครปฐมแต่ว่าทางคดีของแว้งของสุทธิสารเนี่ยเราได้แจ้งให้โรงพักเขาทราบแล้วว่าผู้ต้องหาเนี่ยเราได้ควบคุมตัวไว้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วให้เขาดำเนินการอายัดตัวเอาที่ศาลเพราะว่าฝ่ายรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จก็อีกประมาณ2 เดือนนะถ
คึรับ
งจะได้ส่งสำนวน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะมองมีเวลาให้เขาอายัดตัวได้ที่เรือนจำนครปฐม
โอเคครับ
ก็ว่ากันไปนะครับแต่ผมจะขอความกรุณาท่านสื่อมวลชนสักนิดหนึ่ง
ว่า
คือ คดีบางคดีนะครับมันก็ได้ไว อย่างน้องเขาลง IG เนี่ยเขาลงเหมือนกับว่า น้อยเนื้อต่ำใจว่าตำรวจไม่ช่วยเขาเราช่วยทุกคนครับทุกคดีเราพยายามที่จะ ถามออกตรงเลยว่าเราอยากจับตัวผู้ต้องหาให้ได้ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยน้องเข้ามาได้ 2-3 วันเนี่ยครับมันยังเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานหน่วยเดียวคือเราต้องพึ่งทั้ง ธนาคารทั้ง True Money ต้องไปหาเพื่อว่าเงินเนี่ยมันเส้นทางการเงินไปที่ไหนเพื่อจะได้ รู้จริงว่า ใครแน่เป็นคนรับเงิน
ครับ
ตรงนั้นนะครับผมก็จะขอร้องแบบการลงเฟซอะไรเนี่ยมันเหมือนกับว่า ชาวบ้านเขาจะเข้าใจว่าตำรวจเราไม่ทำงาน แต่เราเนี่ย ทำเต็มที่ครับ อย่างเคสเนี้ยอยู่ที่สงฆ์ พอได้ตัวปุ๊บเรารู้ตัวว่าอยู่ทุ่งสง เราก็ไปเอาตัวมาจากทุ่งสงโดยฝ่ายของสืบจังหวัดเขาก็แบ่งงานกันทำนะครับของเราเนี่ยออกหมายจับให้ได้รีบออกหมายจับดำเนินการ แล้วพอได้หมายจับก็ส่งให้ฝ่ายสืบของจังหวัดดำเนินการจับตัวที่ทุ่งสงมาครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ในส่วนของผู้ต้องหาให้การรับสารภาพไหมอะคะ
ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะครับ ปฏิเสธบอกว่าเขาขายออนไลน์ ขายออนไลน์เนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงถูกหมายจับได้ แต่ว่าผมเช็คเส้นทางการเงินครับเราว่าตามพยานหลักฐาน เส้นทางการเงินมันไปอยู่เขาทั้งหมดเลย และบัญชีเขาทุกอย่าง อยู่บัญชีเขาคนเดียวเลย
เหมือนประมาณเขาจะอ้างว่าเป็นการลงทุนร่วมกัน
เขาอ้างว่าเขาขายของออนไลน์ครับ
นะฮะ
แต่ว่าไม่เป็นไรครับก็คือผู้ต้องหาจะให้การยังไงก็ได้ แต่ว่าเราก็มีพยานหลักฐานเราพอสมควรที่ในการดำเนินการ